สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่งานวัดสมเกลือนะครับผมจังหวัดลพบุรีนี่ครับเป็นสถานที่ตอน เด็กๆนะเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนี่พี่แบบ พราวเลยนะอยู่แถวนี้นี่คือพราวเลยเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผมว่ามีร้านอะไรกันบ้างที่โกเดี๋ยวผมบรรยากาศก็มีลิเกด้วยนะมีลำด้วยเดี๋ยวผมลำให้ดูวันนี้นะโกนะไป let's go เดี๋ยวไปดูร้านของกินก่อนนะแล้วดูว่ามีอะไรเล่นบ้างใครอยู่ใกล้เคียงอะไรก็ลองมาเที่ยวกันได้ครับไป let's go โอเคครับทุกคนเราก็อยู่กันที่ร้านนะครับผมนะอันนี้ร้านโคตรละยำอันนี้ชื่อร้านพี่เขา Society นะครับผม อ๋อ นี่ครับผมก็สั่งเป็นเมนูนี้ไปทุกคนนี่เขามีเมนูให้เลือก เนี่ยผมจะเป็นกระดาษอย่างนี้นี่ครับผมมีทั้งปลาร้าและแบบธรรมดานะทุกคน ผมสั่งมาแล้วปลาร้านะผมเปรี้ยวๆ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะผมนะ นี่ครับทุกคนเครื่องเคียงนะครับผมนะก็จะได้เยอะอย่างนี้เลยครับก็จะมีลูกชิ้นนะผมนะนี่ครับลูกชิ้นปลานะพี่เขาใส่เครื่องให้แบบจุกๆนี่ครับผมมีเต้าหู้นะครับผมนี่ครับ มีปลาหมึกนะครับผมนี่โอ้โหนี่ครับนี่ครับ ใส่แบบจุกๆกันเลยนะทุกคนนะผมบอกเลยว่านะร้านนี้นะให้เครื่องเยอะมากๆนะครับผมนี่ครับปลาหมึกครับปลาหมึกมีทั้งปลาหมึกกรอบแล้วก็เป็นปลาหมึกแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่ครับมีหอยแมลงภู่ทุกคนนี่ครับโอ้โหเป็นไงตีนไก่นะทุกคนนี่จัดพี่เขาจัดเครื่องให้แบบจุกๆกันเลยนะครับร้านนี้นะและคือผมบอกเลยว่านะครับผมนะครับผมน้ำจิ้มนะครับผมแซ่บมากๆนะผมนะมีรสจัดจ้านนะเค็มเปรี้ยวหวานนะครับมือมาครบเลยนะทุกคนนะผมบอกเลยนะต้องมาลองให้ได้นะครับร้านนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะว่าพี่เขาจะทำอะไรกันต่อนะครับผมนะมาดูกันมาดูกันนะครับว่าพี่เขาปรุงยังไงทุกคนนี่ครับนี่ครับใส่พริกเข้าไปนะครับผมนะนี่ครับน้ำปลาครับทุกคนนี่น้ำปลานี่ครับปลาร้าครับอันนี้เราสั่งเป็นสูตรปลาร้านะครับผมนี่ครับแล้วก็มะนาวทุกคนนะนี่ครับผมนี่แล้วก็เป็นน้ำเชื่อมครับทุกคนนี่ครับโอ้โหดูหน้าตาดูสีสันเป็นไงน่ากินมากๆนะครับทุกคนนะเป็นไงครับโคเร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 นี่ครับผมเป็นไงนี่ครับทุกคนนี่ครับพี่เขากำลังนี่ครับ หยิบผักครับผมนี่ครับต้นหอมนะแครอทนะครับผมนี่ครับใส่มาแบบเต็มๆครับมะม่วงนะชิ้นใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมีนี่อีกโอ้โหนี่ ข้าวโพดครับทุกคนมีข้าวโพดอีกครับนี่ครับโอ้โหเป็นไงครับพี่นี่ครับแบบเต็มๆเลยแบบจุกๆเลยผมบอกเลยร้านนี้ที่เด็ดนะน้ำจิ้มเขานี่คือแบบน้ำยำเขาคือแบบสุดยอดจริงๆทุกคนลองมาทานกันให้ได้เลยนะพี่ชายนะครับผม พี่ชายน้องสาวน้องชายทุกคนนะครับนี่ครับนี่พอพี่เขาลวกเสร็จแล้วนี่ครับเขาก็เทใส่ปึ้งนี่ครับโคเรโคเรครับทุกคนดูนี่โอ้โหเป็นไงดูสีสันครับทุกคนดูสีสันเขาว่ามันน่าแซ่บแค่ไหนทุกคนนะ มาลองกินกันได้นี่ครับ ที่นะครับผมนะวัดสมเกลือนะผมนะงานวัดนะทุกคนนะมีถึงวันที่6นะทุกคนนะลองมาโดนกันให้ได้นะครับผมนี่ครับโอ้โหเป็นไงรสชาตินี่ครับ จัดจ้านนะทุกคนนะน้ำลายผมยังแตกไม่หายเลยนะตอนนี้นะทุกคนนะนี่ครับผมนะคือแบบรสชาติคือแบบสุดจริงๆนะทุกคนต้องมาลองกันให้ได้นะครับผมนะผมบอกเลยทีเด็ดนี่ครับผมก็สั่งพี่ขับเป็นใส่จานให้ผมนะครับนี่ไงทุกคน นี่ครับใส่มาอย่างนี้เลยนะครับผมนะ นี่ครับคือแบบล้นจานเลยทุกคนนะร้านนี้100 บาทนี่ครับที่ผมสั่งนี่แค่100นะทุกคนถือว่าถูกมากๆนะทุกคนนะ ถือว่าถูกมากๆนะทุกคนลองคิดดินะกำไรพี่เขานิดเดียวเองนะทุกคน100 บาทเองครับนี่จานนี้นะเริ่มราคาเริ่มต้นนะครับ50 บาท60 บาทและ100 บาทนะครับทุกคนนะ มาเดี๋ยวมาลองดูลองชิมกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับไป let's go อันนี้เสร็จแล้วนะทุกคนนี่โอ้โห100 บาททุกคนนะเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
50
เริ่มต้น50 บาท60 บาท100 บาทอันนี้ผมสั่งรวมทะเลมานะชิมก่อนเลย นี่ครับชิมก่อนเลยนี่ โอ้โหนี่ครับมีหอยนะนี่ครับก็คือตามที่พี่เขาทำเลยมีหลายอย่างมาก ลอง
มาดิ
โคตรเด็ดบอกเลย100 เดียวของแท้ อันนี้ลูกพี่ผมนะอันนี้ลูกพี่ผมนะ
CEO
โอเคทุกคนอร่อยครับผมลองมากินกันดูครับมีถึงวันที่6นะวัดสัมมะเกลือ นะครับผม Let's go นี่ครับทุกคนนี่ครับผมแล้วก็มาอยู่กันที่ร้านผัดไทยสิงห์บุรีนะครับผมนะอยู่ที่วัดสมะเกลือที่เดิมที่โกนี่ดูความน่ากินของพี่เขาอันนี้มีทะเลด้วย มีทะเล55นี่ครับใส่ไข่ไข่ดาว45แล้วก็ผัดไทยใส่ไข่โบราณอันนี้ขายถึงวันไหนครับพี่ วันที่6ถึงวันที่6นะทุกคนนะรีบมากันเลยทุกคนนะมีแบบนี่ครับร้านอาหารอย่างนี้นะผมนะมีพวกร้านยำนะร้านขนมอะไรแบบกินเล่นนะทุกคนนะเอามานี้เฮ้ยเอารสชาติอะไรชิมรสชาติอะไรก่อน
แล้วแต่หรือว่าได้หมด
เอาผมเอาอันนี้พี่เอาทะเลหนึ่งพี่เอาอะไร เอาอะไร เอาทะเลพี่มาเอาทะเลก่อนเลย
ผมไม่เอา
โหน่ากินจัดดีดูนี่ดูพี่เขาทำแบบสดๆเลยเป็นไง ครับพี่ ถือไว้นะครับผมเดี๋ยวเราชิมให้ดูก่อนเลยนะครับก่อนไป ชิมทุกร้านนะวันนี้นะ เตรียมตังมาเรียบร้อยแล้ววันนี้นะผม
เตรียมมาประมาณ 1 ล้าน
แบบว่า
ล้านกีบ
<laughs> เตรียมเวลาจีบกัน <coughs> นี่ครับโอ้โหนี่ทุกคนดู เป็นไง หน้าร้านพี่เขาเลย นี่ครับผม
อันนี้ไม่ใช่กุ้งธรรมดาอามอันนี้กุ้งอะไร
อันนี้กุ้งอะไรวะอาม
ล็อบสเตอร์
กุ้งล็อบสเตอร์ <laughs> กุ้งล็อบสเตอร์ โอ้โหสุดยอดจริง นี่ครับเราชิมแบบหน้าร้านพี่เขาเลยอย่างนี้เลย นี่ครับทุกคน
อืม
โคตรดีอ่ะ แบบ เส้นหนึบจัดบอกเลย กุ้งนี่ ถ้าไม่ติดว่าใส่ยางนี่กินแล้วเนี่ยอร่อยทุกคนเนี่ยลองมากินดูครับผมนี่ร้านนี้ครับผมผัดไทยสิงห์บุรีครับผมไปเดี๋ยวไปร้านต่อไป let's go ครับทุกคนนี่ครับ เราก็ถึงทีเด็ดขนมวัยเด็กที่เราชอบรับประทานนะพี่โกนี่ ข้าวหลาม
ข้าวหลามหนองมน
ไอ้เหี้ยเขารีวิวพวกยำพวกอะไรใช่ไหมเจอพี่บิวเลยรีวิวข้าวหลาม ของแท้เดี๋ยวผมโอ้โหนี่เลยไปมาดูกันว่าข้าวหลามปลาแบบเด็ดแค่ไหน นี่ครับโอ้ย มันย่องแน่เลยนี่ดูป้าทำสุดยอด
ข้าวหลามปลาเหนียว
มาอุดหนุนป้าด้วยนะทุกคนใครที่ FC พี่บิวนะมานะ นี่ครับ อย่าลืมของไทยๆนะทุกคนของไทยๆนี่แหละสุดยอดแล้ว มันย่องเลยอ่ะ ยอด นี่ดูป้าไงนี่ครับนะหน้าตาแห่งความสุขนี่ไงมาอุดหนุนป้าเยอะนะทุกคนนะนี่ชื่อร้าน ข้าวหลามถลุงเหล็กนี่ครับ
ขายประจำอยู่หน้าไปรษณีย์บ้านหมี่
ขายหน้าไปรษณีย์บ้านหมี่เอ้ยเด็กบ้านหมี่โอ้โหสาขาพี่บิวเยอะไปอุดหนุนป้าด้วยนี่ครับสุดยอด ทีเด็ดนี่ครับมีเท่าไหร่บ้างนะป้า
โอ้ไฟ
มีราคาบอกละ25บอกละ20ค่ะบอกละ30ค่ะแล้ว3บอก
ขาดแล้ว
25 20 30
100 เป็นชุดละ100ก็มีค่ะ
มาลองได้มาลองได้ทุกคนนะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปว่ากินอะไรบ๊ายบาย พี่เอาสั่ง ผมขอถุงนึงนะพี่ แกะเลยดีกว่า โตเกียวในกรอบไหมครับ <laughs> อุ้ย มันกรอบจัดว่ะทุกคน ตอนนี้ของกินแบบ
อีกไปไหน
เต็มไปหมดแล้วผมอะนะของหวานของคาวยำเยิมมีหมดเลยนะครับผมมาลองดูนี่ครับแล้วก็มีแบบให้อาหารสัตว์นะพวกกระต่ายครับแล้วก็มีนี่ครับผมและคูณนะครับผมมีและคูณ
อีกไปไหน
หนู
มี
แพ้
<laughs> เอ้าหนูแพ้เหรอโธ่นึกว่าและคูณอ่ะ
เขาจะหยิบ
โตได้แบบนี้ไหมครับ
เอา ไม่เหมือนกันขนาดนั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้อันนี้มันสู้ไม่ได้ต้องเป็นหมู
โอ้ อยากให้ตัวนี้ก่อน
เอาได้เตะ
ไอ้ตัวนี้เหมือนอะไรเนี่ย เหมือนใครก็ไม่รู้โอ้ย
เฮ้ยอันเดียวดิเฮ้ยลองอันนึงลองอันนึงดิ
โอ้ยมานี่
แล้วก็ให้อาป้อนกู
โอ้ย
ให้อาป้อนกู
โอ้ย
กู
เบล มาขโมยนมมาจ่ายตังค์
นี่อันนี้ดับอันนี้อ่ะไปป้อนหมู อ่ะไปป้อนโน่น
เอาให้กระต่ายลูกแครอทเอาให้กระต่าย
อ่ะเอาไหมพ่อเอาไหมพ่ออ่ะอ้าวมามัม ไอแพรรี่ มันชื่อแพรรี่
พอแล้วพอแล้วน้องนิว
คนหลุดอ่ะ
เธอ อ่ะเร็ว โอ้โห ตัวเล็ก เอาเถอะลูกเออไป
เฮ้ย
แม่ เนี่ยอาที่สั่งอ่ะแม่อยากต้นไม้
พอแล้วพอแล้ว เธอน้องพักถือขวดนมไม่ไหวแล้ว หมูกระชากแรงเกิน
โอ้โห
กระดกขวดขึ้นสิลูกกระดก
โอ้โห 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 โอ้โหดูหน้าดิผาแบบว่าชอบมากอ่ะ
สู้แรงหมูไม่ไหว
โอ้โห
เฮ้ยตัวนู้นอยากกินนั่นน่ะ
โอ้ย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 นี่ตัวนี้มากอ่ะตัวนี้โอ้โห
กระดกขวดหน่อยเธอ
เออถ้ากระดกขวดมันจะกินไม่แรงหรอกลูก
กระดกขวด
วันนี้มาดูรถกันนี่89ชัก9ครับผมคันนี้นะเครื่อง V8 นะผมของแรงอะไรกันเนี้ยบอกเลยมาลองดูว่ามันแรงแค่ไหน
ไม่คือคันไหนเนี่ย
คันนี้
เอาสิ
มึงจะคันไหน
ได้เนาะ
โอ้ยเหี้ยนั่งไม่ได้
เฮ้ยคันนี้ไม่น่า
ไม่เอาอย่านั่งด้วยกัน
อ่ะ อาร์มนั่งกับน้องน่ะอาร์มนั่งกับน้อง
เอาดิ
ป้าบอกตัวมึงอะไม่ควรเล่น
ดูตัวคนที่โคตรใหญ่อ่ะ อ่ะ แล้วว่า
ไป
เล็บโก
โหโคตรแรง เบาๆจะแหกปากทำไม สนุกไหมลูก
เออของแท้ครับได้ทั้งคืนอ่ะ
ทำไมอะมันเป็นยังไงอะ
มันก็กินได้แต่มันออกแบบเปรี้ยวๆแต่ก็
ย่า
ได้
พี่ครับ
แต่อันนี้ มาอร่อยกว่า
พี่หญิงอันนี้คือน้ำอะไรอ่ะ
ล้างสี
เนื้อราศี
ล้างผู้กันเนี่ย
พี่คะหนูล้างเลย
เปื่อยอะ
เดี๋ยวผมแล้วก็มีตักปลาด้วยนะทุกคน โอ้โหดูปลาเนี่ยครับผมนี่ มีปลาวาฬนะครับผม นี่ครับปลาหมอสีครับ อันนี้ปลาแรดครับปลาแรด
อีพี่อะ
มีพยูนครับผมอุ้ยนี่ครับมีปลาส้มครับ
ได้แล้วหนึ่งตัว
นี่ครับหนึ่งโตครับของแท้
อย่าเล็งนานเดี๋ยวกระดาษเปื่อย
นู่นนะเราเดินไปเอาไอ้นั่นน่ะ
อะไรวะ
ตักเลย
กระดาษเปื่อย
ผมกะมายิงตุ๊กตาเนี่ยลุง กะว่ามายิงตุ๊กตาปลาโป่ง อุ้ยเอ้า ลุงผมใส่ปลาไปแล้วมันก็โดดออก ไอ้โคตรมึนน่ะ
เออลูกพักได้คนเดียวแล้ว
ตัวใหญ่ๆนี้ ตัวไม่เป๊บอ่ะ ละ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 
กระดาษเปื่อยแล้ว กระดาษขาดแน่เธอ
พ่ออยากจับด้วยพ่อ
นั่นไงเอ้าล่วงแล้ว
อยู่ไหน
นี่ตรงร่องขาเขา
พ่ออยากจับด้วย
ไอตัวดื้อๆเนี่ยกินยุงดีจัง
พ่ออยากจับด้วยพ่อ
รอ
แม่อยากจับด้วย แม่อยากจับด้วย
รอ
เนี่ย
โอ้โหล่วงไปตัวหนึ่งอ่ะมันก็โดดออกอ่ะพอใส่ไปปุ๊บมันก็เด้งออกมาเลย เนี่ยลูก
พ่อ
นี่ครับอันนี้เราพาเด็กๆนี่ครับ ระบายสี นี่ครับลูกผมกระต่ายสีน้ำเงินนะครับผมปนดำนะครับสุดยอด
มีชื่อกระต่ายอ่ะ ชื่อกระต่าย
ออโตปัส
อ่ะไหนแล้วมันอยู่ไหนล่ะ
ออโตปัส
วิวแกดูข้างหลังแก
ไม่เป็นไร
แกดูข้างหลังแกหมาดูหมู
โอ้โห หูสีเหลืองซะด้วย แม่บิวชวนยายมาอยู่ให้มาดูลิเก แกไม่มา เมื่อกี้เราก็ไปเดินวนมาอีกหนึ่งรอบเราได้อันนี้มานะผมไม่เคยกินเลยครั้งแรก ในชีวิตผม เฮ้ยตัวมันใหญ่มาก ผมไม่เคยกินเลยนะแต่ผมอยากลอง
จิปโป่งจิปโป่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
จิปโป่ง
ยี่โป่ง โหตัวโคตรใหญ่อ่ะ
จิ้งหรีดยักษ์
แม่ แม่หนูขอไปหาพี่ก่อน
รอลูกเดี๋ยว
พี่เอง หาหนูเลย หาหนูเลย
รสชาติเหมือนจิ้งหรีดปะ
มันมาก
แม่อยากกินอันนี้มันนี่มันอร่อย
นะ
แม่อยากกินอัน
เดี๋ยวไปกินที่บ้านครับเดี๋ยวเพื่อน
เอา ไม่ชอบแล้ว
อร่อย ทุกคนวันนี้เราก็ช้อปปิ้งแล้วก็เล่นกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวกลับแล้วทุกคนนะครับผมก็ยังไงก็มาเที่ยวกันน้ำเนี่ยมีโซนเด็กครับตรงนู้นนะโซนเด็กก็จะมีพวกบ้านลม มีบ้านลมมีระบายสีมีให้อาหารสัตว์นะแล้วก็นี่ครับโซนของกินก็อยู่ทางนี้แล้วก็โซนคนแก่นะโซนลิเกจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ของกินเต็มไปหมดเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ